ก็แค่ร้านใช่เดี๋ยวมาถอกเบื้องนีเพื่อนพลอยพี่น้องมันมันโมมันโมเห็นห่งตอนนี้ทะเลมาแด้กันอีกกันอีกันเอินกัด้จนเข่งกระปูลองอันไหนวะเงยใจฟ้าจะเตือนเมียอย่างน้อะไรหวยเนาะลอยพี่น้องราบสวัสดีสบายดีพ่อยพี่น้องมื่อนี้อ่าปีใหม่สิไปเนี่ยงเขียนหน่อยเนาะพ่อยพี่น้องไปเนี่ยง แถวหน้าปีใหม่เองเสิร์งอุปกรณ์ที่เ้าสิไปย่งเขียดหน่อยก็มีนี่ไผโคมเนาะพ่อยพี่น้องไผโคมเอาไปย่แงละกะนี่กระปุกที่เ้าสิเอาไปใส่เขียดหน่อยเนาะพ่อยพี่น้องเขียดตัวน้อยๆเนาะอ่าย่งไม่ได้เ้ากสิมาต้มส่วนเนาะพ่อยพี่น้องเขียดน้อยๆเอามามุกก็ได้เนาะพ่อยพี่น้องมือนี่เป็นมือทำอยีสเนาะที่ปีใหม่สิไปย่งเขียดหน่อยอยู่แถวหน้าปีใหม่ไปย่างกันขึ้นเนาะพ่อยพี่น้อง ไปเจ้าจะมาแม่งยังไงเจ้าก็คอยนี่เบิกมั้งฮะขนนบ่ตัวสีเขียวๆเออช้างก็ไปกับู้จอยเนาะสบายดีจะเห็นเขียดลายเบื่อจอยตอนยังเว้นแายเนามาดมาสุดะงุมเอาเท่าไรฮะในน้องซาบ่ โอ้เนาะมือนะคู่จอยง่วม,มากเนาะกจอยเนาะหน่อยหนึ่งมาส่วกินแร่บางแรกนี่กินเขากับส่วเคียดน้อยเนาะหอยพี่น้องแตมอุปกรณ์เข้าไปยังขึ้นสิไรเขา <c oughs> ยังเวทลองเลยยักษกระเว้นยักษ์กระเว้นความันออกหากินมาจักแล้วยังขึ้นกะสิจับง่ายนี่ไปเนาะหอยพี่น้องเดี๋ยวเข้า,าไปกันเลยขินรถปิดปะ ข่ยดอกไพายาหลดเ้าก็มีตาเห็น,นหว่าโหลดตังสีมีตาซื้อได้หนินี่งงจะโดดทำไงนี่บามาเฉี่ยนีเอาเขียดล้าเอากเขา,าป้าพีเขียดไรบอเอากระปุกเข้าในที่นี่เห็นตัวเขียดอยู่บ่นนออยพี่น้อะ เขียดน้อยขั้นเขียน,ขนน้ำมันแตกเขาป่าบ่ะเอาบ่าไงจะในมือขอั้นเตนหนึ่งเนี่ย เงี้ยเอาเนะ่รแท้แคมหน,นักเงี้ยไงเนาะ,ะย,ยูบอยูบอยนี่ก็เป็นยูปองเด้อคนที่หลงปองมองทีร่รถเพามันข่ามือมือเป๊าใหม่เห็นเหียวเขียนเงเสียงแม่งเง,งี้ยเบื่อใจห้องแม่งอีดแม่งอี ไลน์เห็นเไปลนยมันน้เกจันนะโดนน้องหนกัมีอันนี้กจต้นนี้ตนหัวมันะดูเห็วอีกคอยให้หลายไลกกีเห็นบอกคอยใส่กระบกบ้าอยู่ผู้แต่ยังว่เออจะใส่กระบกบ่ ถ้ายื่วจะใส่กระบกคือกันตาเขียดตัวหนึ่งเห็นได้มันมีหลายตัวยู่ขอจับอขอจับบวดหักเยอะจังข้าถือโทรศัพท์โอ้ยหมุนนองน้ำแล้ว ลายตูด้านนี้ลายลายเห็นไหมเห็นเนาะฮะยงเอาไปต้มสุอากินเนาะแต่ข้าวตะกี้ทำบะแต่ มาแต่มาแต่หน้ายงา่มกลางคืนผ่านโป่งในยานพีนะคะตะกี้ยานได้พีเดี๋ยวนี้ธร <c oughs> รมดาหมดเลยยานเนี่ยนี่นนเ,นนเปลี่ยนสถานที่เนาะมางมอยู่หวยบางย่านในงมอยู่โปง่งก<ห>ระปูกระปูลายปะโอ้ยกระปูลายาอ,อ,าอันนี้มึงเน่ธานผู้ชมกระปูโตมี ี่กับปูขอสิเก็บยวาแต่กระปูเราคอยฟาดนี่กระปูร้ายอันนี้ทานพี่น้องนี่ทานผู้ส้มกระปูเหย่กระเพื่อนอยู่โขกไา้ใครี่กระปูเขียนายบอโอ้ยกระปูเพิ่งจะบ่ได้เราคอยสิไปหาเนี่ยมาใส่กระปูอยากกระปูอยากข้ามันเถอะยากไปเหวี่ยงนะบอจังบ่เด้อกว่ะอยากกระดาษตะไคอ้คนไปที่ รู Ooh, ้ว่เขาสิยังแซงกันอยู <t os> <t os> <t os> <t os ่มีว่าซ้ำมันกระปูบะโอ้ยเดี네๋ยวเดี๋ยวเขาสีอันนี้เมาใส่เห็นกระปูบอกเขาได้เถอะเดี๋ยวจ้อยไอ้กิ้งเอิร์ดมึงอย่างนี่เฮ้ยยุบีุ่บีเด้อสิยปบีเอาเนื้อใส่อัน๋ยวเดี๋เฮ้ยุบีวยพี่จักอณีไพเรื่องพ่อพี่น้องเชื่อมมาใส่กระปู เดี๋ยวจ้าบ้านันนี่คอยบ้างเ่อะเดยเจ้าขอดขอดบ้งค่ะเฮทันมีขอดได้เขาขอดได้เฮทันมีทางกระปูเขาเนาะเขาผูกกันมเดี่ย่ะก็ขาทั้งกดมั้ขาทั้งกดบ่แกะเนาะแกะโดท่านั้นว่าวิ่หูออกกันวาเนาะ มันเห็นหมุนงะนดอ๋อดีดิยังกะปูป่ะหรปอป่าตกามันไตมันไตเดตะกาอมันใ่มมันมมุนออกว่ได้ไามมันจะมุนเาัมัดปกมันจะหมุนไมัดที่เด่ปะเลือเขาเงามาท่งนี้เอา พาษีเก็บกระปูจะเก็บซับนนกระปูซับนี่ฉำมุกเต็มนี่ยถ้าโทษเราปีคนกินได้เหมือนหลดขวัวกินเอาไปข<อ>ัวไปถอดเนาะไปพี่น้องไปเก็บกระปูกระปีใหม่เดี๋ยวอยบอกเอาหลอกเขียดให้คุณจอยเก็บซะในบอกกระปูเดีย๋ยวเขาเก็บกระปูเดี๋ยวเ่าจังไปเอาเขียดเนาะพี่น้องเอากระปูเอาได้หลายโดดเวิ้งมาถอดกินกับตำหม้อกระปูวะ เก็บเอาเมาื่อใดยเบิ้งกระปูกันอันนี้ขี้ดินขี้ดินโอบมั้งสองตัวสามตัวกระป,ปูตัวหน่อยของฉัเอาด้วยเดี๋ยวคอเอาไปถอดกระปูเออกระปูหอบฉัน ตอนนี้เขาเปลี่ยน,นน้องน้องพลพี่น,อน้องเข้าสิย่างไปเบื้องพู้นข้างหน้าน้องพลพี่น,อน้องไปน้องเนี่ยมาเอาโทรศัพท์จำหนาหดไว้าจคฟอรมมันอันนี้เนาะ,ะแสงแพทโทรศัพทพ์มันข่อยน้องพลพี่น,อน้องเดี๋ยวเดี๋ยวปีหม่ใช้เบื้องกับปูปีใหม่กระปูได้อยู่ในนี่นี่ไปน้องพลพี่น,อน้องข้างหน้าอยู่มองนี่ก็เป็นอยู่แถวหน้าปีใหม่เองเน้อพพลพี่น,อน้อง ยังไปไก่ผุดวะจาั๊ยังไปอีกหน่อยหนึ่งกะเป็นน้องยามะเนาะเดี๋ยวเขาไปกันด้วยพี่ไม่จับเอากระปูได้กระปูบอกได้ลายู่นนะกระปูได้ลายได้เห็นกระปูจนมาอยากจับเอาเขียนมึงเนี่ยมันมีกระปูลายยู่แถวหัวแห้งลายเลยวะเขากะจับเอาบอทันปันไดยเพราะว่ามันอันนี้เนาะกระปูมันไต่ไปไววครูจอยยังก่อนทั้งนั้นเขามาสี่คนเนาะพี่ไม่มากครับ มีปี่ไม่คู่จอยหลักะไอ้กิ้กงหลกักะแซลมอนเนาะมาสี่คนเด้อไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปจับเอากระปูอยู่น้องยามะเนาะปูลายได้อยู่น้องยามะในนี่ก็เป็นกระปูเนาะพี่น้องตอนทำอีดกระปูเก็บเอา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 สุดท้ายไป,ไป <laughs> เพราะว่าอันนี้มันขาดแ <laughs> พ่แยงขาดโบเฮนหมองขาดมันนี่ปี่ไม่มัดไป โอ้ข้าซาดายแบบได้ลายในกระปูนี่นี่ก็ะไรลายคือการลายเติบนอกมันหักโบเห็นมันขาดทางไหน,นแต่หากันเจาะเขียนมาแท็กกันมั้งค่ะมาแทกกันบั้งค่ะมาแตะลายกันเจาะล่องล่องอันนี้ขึ้นบั้งค่ะสั้นขึ้นออเออนี่ยข้อสัวเยเนาะซองเถื่อนอะนี่มันเขียดหน่อยมันอันนี้ยุ่งร้องมันหักมันคือ้นหงอยุ่งร้องมันหักลายเนาะเลยเนาะลายตัวเตมรออนา เอามาดิมแกันมึงอาแทกันมึงใคสิได้ไยเมย์จข้าวเดียวปีเกือบทำห้องป้าเราจับข้าวเดียวเนาะคือไวเถอะวะเขาเคยจับโหป้าเราจับลดังฮะน้อเก๋จเนาะจับก่อนจับก่อนสายสองครัวเมียนี่สิได้ลายวะครัวกับของเมียต่างหากนะ วันตีถ้า่แตกินวันีเออเอาผีเดัก่าทั้งวอยเอาีเดก็ไปย่งเบื้องหวยเขาเข้าไหน้องเอ๋เจอนะแปลว่าอันนี้นะไพ่เขาเฮงน่าไพ่เฮงไพ่สาหมดเพราะมึงได้ลากูหมูได้ข่อยจับก่อนข่อยก็สองคนน้องเอ๋เจอนะจัาก็องคนคนกพูดกันกลุกัน้ยขออยเออมกันนหน คอยยังไงคอยคาดตะเก็บก <t od ic ado> ับปูเนาะเกิดใจไปเกิดอยไปข้าสิไปเบื้องหวยต่อเนาะพี่น้องไปหอยได้เกิดกับปูเนาะหอยพี่น้องมันอยู่ในอันนาะได้อยู่เมื่อจริงเงี้ยเออจะต้องอันนี้้าเติมเนาะกับปูกะพบปนกลายมาพบปวนหัวเป็นหมอหัวหัวอะไรเป็นหมอ หอยกับพอสูบป่ะใช่กระตารดเอาเอาบ่หิวเอามัดก่อนกัจะมัดคนป่างมันอะกัมันมันมัดสันสันมันตรงกอนปลูกของไาอีกที่ว่า่พอขูพอผั้นอป่นเนื้อว่ะพ่าป่นข้าวผั่วเนาะ หัวเอาเวลานมาลาเดี right? ๋ยวมาถอกเบองู่เพื่อนพอยที่นนองมันมันโมันโเ็นหุตอนนี้มาแลกันอีกกันอีกบางเกินกระปุกองอัไบ้องไี้จ๊ะามันจะตัวเมียม่ได้่ยเลาะตัวเียนะตัวเียม่ได้ย่สรจเจา ข้องเล่าของซ้ำข้องเฮาตอนอยู่หันเนาะตอนอยู่ธงเนาะตอนอยู่ธงนี่ใช่ค่ะโคบคุณบ๊วยเฮ้ยโคบเน่าบวชเจงบุตรละลายนี่ยหางกะนีเนาะใช่ค่ะโอ้ก่อนห้าสิเมื่อเนาะตอนนี้เ้าก็สิเมื่อเนียเนาะพี่น้องเ้ามาแลกกันอีกแค่หนึงในลายเต๋อ ขือวาดีพ่อแดงจริงใช่ไมใช่ไหมใส่ชมอญข้องจ่อมันเย็นมันไม่ขิดต้มเลยรของจ่อหลายๆซ้ำของห้าตอนน่ะเนาะตอนทะเลกันเนาะตอนชายนาตอนชนะตอนนี้ของห้าปารงามเหรองามเย่งถาเพื่อนันจังเจ๊ถามเพื่อนจังเจ๊คออะริง เมื่อมปะาพวไอ้กิ้งได้บได้ลายเนี่อคนคนเดียวก็ลายเออลายกูห้องข้ากผัวจนเครื่องเพราะเดียวมันดำได้เลยเออนะสิเอายังได้กินก็หลอก หลายจนเครื่องขันเอามาร่วมกันสองคนเอาหลายได้กูห้าอีกไม่ใช่าอีกเนาะพราะอดไรกิ่งไงวะมืนจะมาเอามันใหม่ปืนปืนสากไปโคมใหม่เต็มเต็มด้วยมือเขียนยังเต็มเนเขียนยังเต็มใส่มาแรกกันมือกันถุงสะหามจากีตายไ้สัตยา่าเป็น เนี่ยตได้เติมเนาะสองคนเพื่อนนะสองคนสามสิกินกินไหนอยู่อกเป็นไรขับกินไหนเป็นไรถืออ๋อมุกมุกเลยอะแกงเออต้มซั่วต้มซั่อต้มซ้ข้าวกระไรซ้ำขับเผื่อข้าวกระไรซ้ำน่เนาะกินซ้ำถืมุกเลยโอ้ยขันมุกแข่งไหนกินได้ถือก็จอยไร้มุกมุกใส่พักเนาะ มุกใส่ผักขาดมีผักซีแห้งมุกใส่ใส่ตอนนี้ลดลดค่า,าเนาะลดคนในบาทเดียวพ่อแม่พี่น้องลดคนในบาทเดียวกันทาอยู่ป่งมันอยากลายเนาะมะค่าอยูป่ป่งมองมองเก่ามองเดิมลดอีต๊ตกตก๊กลดไทยหน,ะน้าเนาะค่าลดคนเซาคือกันเนาะพ่อแม่พี่นอ้อง ทังในบ้านปีใหม่มันทางอยากหลายมากับค้าแน่น่เสาเนาะเวตอนนี้เ้าก็มาห่อเทือดนล้เนาะเอาว่ามาถอดเนค่ะว่าบีทบ่เาเดิไปโมเดทอเคียดเด้เออทอกัปูกัปูรลอยลาแบบ ขั้นขั้นขั้นมันโมไปแห่งหลายโถอดเคสร้างกับูากับผูขั้นขั้นกับปูมันโมไปแห่งหลายวะปูกระปูมันอในหัวมันก็ได้ไปอันนั้นกระปูมันไปบ่ไปซื้อมาหนอไป้ม้อนไปน้าเก็บสเก็ตใส

เกี้ยวใสะไราดมาวงเข้าไปค่ี่จะให้ย้วยก็ดูกระปยยุ้หวยโดไล่มันนะกระต้องทาไต่ไปแล้วห้อยปลาไปอันนั้นไปสร้างมั้งปลาไปเชอปลาไปสร้างปลาไปื่อตัวไนมั้งกระปั ก็ฟุ้นอยิ่งได้หนุ่มหนิโอ้ขันมันหมกไปนี่ได้ซ้ำนี่อีกบัวจักบกนี่ฮเออได้ซ้ำนี้ซ้อมเถื่อนมาฮกันเก็บเอาเก็บมาเก็บมาเก็บอานาเฮียอนาขาดเมื่อบึงกลดเออเออห่วยไม่เนื้เอามันออกเอันกระไรออกอะไรกระเบิดน้ำไผ่เบิดตนี่ ไปโคบเบิร์ดเบิร์ดบกรทั้งเบิร์ดม่อยพี่น่องกะปูข้องปีใหม่ได้สำเ้าได้ลยเติบได้กระหอยได้กระหอยดวมทั้งเมืได้ลยเติบืพืันได่พ่อสูใส่กระชา่ขูดเอ็มไตเอ็มไตบอกรเมท่ขดเลยเออใ่ันึงเด็กะอัดอัดใบ ก็ดีด้วยคอยก่อนมาเตเข้าไปแล้วนัวก็น่าะเจอตัวลกอยู่บ่ตายแ้่ลูกคอยห่อนเขาอันนี้ค่อยห้อนเขาทอดอ๋อห่อนเขาเลยคอยเชิญร้อนสอดแตละอันสดลูกอยู่บ่ได้เหตุใดอเอเจอจัง hmm, so <questioned> อจะเห็นไปได้มันจับเนี่ยอะไร่านได้ผม่วะท่านได้ผดแบ่งออกเดียวครับใส่กระปุกเดียวกันด้านสีตะแล้วมือนี้ฮักอะไรเขียดไล่เติมน้องพี่น้องเพิ่องหดเขียดน้ำไหลห้อยน้ำไหลกระปูน้ำนอบพิดวังเนาะพี่น้องเดียวมือหนาเนาะปีใหม่ยังสิไปอีกคือแต่บบหูวว่ามือไรเนาะพี่น้องศิษสาวคุยกคมไปเต็มเต็มหนวดพวามือนี้สักแบบ ไปคมแบบสงสัยบริษาทเนาะมันอันนี้บม่อคอยแจ้งปัญหารายกาสำหรับคลิปนี้กับโจเพียงเมีเดอร์วพรมพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเจอกันคลิปหน้าเด้อถ้าถึกใจกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแห่งปีใหม่ฮหดคลิปต่อไปในเด้อพรมพี่น้องบ๊ายบาย